ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าก่อนนอน ผมโอ๊ตครับ
และฝนค่ะ คืนนี้เราจะชวนคุณผู้ฟังมาท่องไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยปรากฏการณ์น่าอัศจรรย์ และแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจของเราค่ะ
ใช่ครับคุณฝน ถ้าพูดถึงห้วงอวกาศ หลายคนคงนึกถึงหลุมดำใช่ไหมครับ ปรากฏการณ์ที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งแสงก็ยังหนีไม่พ้น แต่คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า หลุมขาวบ้างไหมครับ
หลุมขาวเหรอคะคุณโอ๊ต ฟังดูเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกับหลุมดำเลยนะคะ มันคืออะไรกันแน่คะ
นั่นแหละครับคุณฝน หลุมขาวคือแนวคิดทางทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจจะเป็นขั้วตรงข้ามของหลุมดำอย่างแท้จริงครับ ถ้าหลุมดำคือสิ่งที่ดูดกลืนทุกสิ่ง หลุมขาวก็อาจจะเป็นสิ่งที่พ่นหรือขับไล่ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาครับ
โอ้โห ฟังดูน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณโอ๊ต เหมือนเป็นประตูสู่จักรวาลอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับคุณฝน คืนนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงแนวคิดของหลุมขาวที่ยังคงเป็นปริศนาในฟิสิกส์ดาราศาสตร์ครับ เราจะมาสำรวจว่ามันคืออะไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมเราถึงยังไม่เคยเห็นมันเลย พร้อมกับทฤษฎีสุดล้ำที่เชื่อมโยงหลุมขาวเข้ากับจุดกำเนิดของจักรวาล และความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามมิติครับ
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะคุณผู้ฟัง เพราะเรื่องราวในคืนนี้อาจจะทำให้คุณมองจักรวาลไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
ช่วงที่ 1 หลุมดำที่มาของแนวคิดหลุมขาว ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับหลุมขาว เราคงต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจกับหลุมดำเสียก่อนครับ เพราะแนวคิดของหลุมขาวนั้น ถือกำเนิดขึ้นมาจากสมการที่ใช้อธิบายหลุมดำนี่แหละครับ
หลุมดำนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งและน่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะคุณโอ๊ต
ใช่ครับคุณฝน หลุมดำ Black Hole คือบริเวณในอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล จนไม่มีอะไรสามารถหลุดรอดออกมาได้ แม้กระทั่งแสงครับ มันเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์มวลมหาศาลที่หมดอายุขัยครับ จุดศูนย์กลางของหลุมดำเรียกว่า เอกภาวะ Singularity ซึ่งเป็นจุดที่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ และแรงโน้มถ่วงก็เป็นอนันต์เช่นกันครับ ส่วนขอบเขตที่ไม่มีอะไรสามารถหลุดรอดออกมาได้ เรียกว่า ขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ครับ
เหมือนกับจุดที่ไม่มีวันหวนคืนเลยนะคะคุณโอ๊ต ถ้าอะไรหลุดเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์แล้วก็คือจบเลย
ถูกต้องครับคุณฝน แล้วทีนี้นักฟิสิกส์ก็เริ่มศึกษาสมการของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายแรงโน้มถ่วง และโครงสร้างของอวกาศเวลาครับ เมื่อนักฟิสิกส์นำสมการเหล่านี้มาใช้กับหลุมดำ พวกเขาก็พบว่าสมการเหล่านี้ไม่ได้บอกแค่ว่ามีบริเวณที่ทุกสิ่งถูกดูดเข้าไปเท่านั้นครับ แต่ยังบอกเป็นนัยถึงความเป็นไปได้ของอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงครับ
อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ตรงกันข้ามเหรอคะคุณโอ๊ต
ใช่ครับคุณฝน ถ้าหลุมดำคือบริเวณที่เข้าได้แต่ออกไม่ได้ สมการก็บอกว่ามันอาจจะมีบริเวณที่ออกได้แต่เข้าไม่ได้ครับ นั่นแหละครับคือจุดกำเนิดของแนวคิดหลุมขาวครับ
โอ้โห แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วค่ะคุณโอ๊ต เหมือนเป็นประตูที่เปิดออกสู่ที่ไหนสักแห่งเลยนะคะเนี่ย
ผมว่ามันเหมือนกับเรามีเหรียญที่มีสองด้านนะครับ ถ้าด้านหนึ่งคือหลุมดำที่ดูดกลืนทุกอย่าง อีกด้านหนึ่งก็ต้องมีสิ่งที่ผลักดันทุกอย่างออกมาสิครับ มันเป็นความสมมาตรที่สวยงามในทางฟิสิกส์เลยนะคุณฝน
เห็นด้วยค่ะคุณโอ๊ต ฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่าจักรวาลเรานี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วเจ้าหลุมขาวนี้มันมีลักษณะยังไงบ้างคะ
ช่วงที่ 2 หลุมขาวคืออะไร ถ้าหลุมดำคือ singularity ที่ปลายทางของกาลอวกาศที่ทุกสิ่งถูกดูดเข้าไป หลุมขาวก็คือ singularity ที่ต้นทางของกาลอวกาศที่ทุกสิ่งถูกพ่นออกมาครับ
เหมือนกับว่าเวลาไหลย้อนกลับในบริเวณนั้นเลยใช่ไหมคะคุณโอ๊ต
ใช่ครับคุณฝน ลองจินตนาการแบบนี้นะครับ หลุมดำ คุณสามารถเดินทางเข้าไปได้ แต่ไม่สามารถเดินทางออกมาได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามเร็วแค่ไหนก็ตาม เพราะแรงโน้มถ่วงมันมหาศาลมาก หลุมขาว คุณไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้เลยครับ ไม่ว่าคุณจะพยายามเร็วแค่ไหนก็ตาม เพราะมันกำลังพ่นทุกสิ่งทุกอย่างออกมาด้วยความเร็วที่เหนือกว่าสิ่งที่คุณจะเข้าไปได้ครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นกำแพงที่เราไม่มีทางข้ามเข้าไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับคุณฝน และเหมือนกับหลุมดำ หลุมขาวก็มีขอบฟ้าเหตุการณ์เช่นกันครับ แต่เป็นขอบฟ้าเหตุการณ์ที่ทำงานในทิศทางตรงกันข้ามครับ แทนที่จะเป็นขอบเขตที่ไม่มีอะไรหลุดรอดออกมาได้ มันคือขอบเขตที่ไม่มีอะไรสามารถเข้าไปได้ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ หลุมขาวนั้นเป็นย้อนกลับทางเวลา time reversed ของหลุมดำครับ ถ้าเราถ่ายวิดีโอหลุมดำแล้วเล่นย้อนหลัง สิ่งที่เราเห็นก็คือหลุมขาวครับ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่าจักรวาลเรามีเทปบันทึกที่เล่นไปข้างหน้าได้ หลุมดำและเล่นย้อนหลังได้เลยนะคะ
ใช่ครับคุณฝน และนี่คือคุณสมบัติหลักๆ ของหลุมขาวตามทฤษฎีครับ มันไม่สามารถดูดกลืนอะไรได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาใกล้จะถูกผลักออกไป มันปล่อยพลังงานและสสารออกมาอย่างมหาศาล เหมือนกับเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานและสสารที่ไม่มีวันสิ้นสุด มันไม่สามารถก่อตัวขึ้นได้ตามธรรมชาติในจักรวาลปัจจุบัน นี่คือจุดสำคัญครับ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป หลุมขาวไม่สามารถก่อตัวขึ้นจากการยุบตัวของดาวฤกษ์เหมือนหลุมดำครับ
อ้าว ถ้ามันก่อตัวขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ แล้วมันจะมาจากไหนล่ะคะคุณโอ๊ต
นั่นแหละครับคุณฝน นี่คือคำถามสำคัญที่นำไปสู่ทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมครับ ผมว่ามันเหมือนกับว่าเรามีทางออก ที่เราไม่รู้ว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นอะไรที่ท้าทายความคิดมากๆเลยครับ
เห็นด้วยค่ะคุณโอ๊ต ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกว่าจักรวาลเรานี่มันมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้ามันก่อตัวเองไม่ได้ แล้วมันจะมาจากไหนล่ะคะ
เรามาเรื่องเล่าก่อนนอนทฤษฎีที่เชื่อมโยงหลุมขาวเข้ากับจุดกำเนิดของจักรวาลกันต่อเลยครับ ช่วงที่ 3 หลุมขาวกับการกำเนิดจักรวาล ทฤษฎีบิ๊กแบงที่กลับด้าน หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับหลุมขาว คือการเชื่อมโยงมันเข้ากับจุดกำเนิดของจักรวาล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ทฤษฎีบิ๊กแบง Big Bang Theory ครับ
โอ้โห นี่มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดอีกนะคะคุณโอ๊ต หลุมขาวอาจจะเกี่ยวข้องกับจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับคุณฝน ลองคิดดูนะครับว่า Big Bang คือการที่จักรวาลเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่มีความหนาแน่นและร้อนจัดมหาศาล แล้วก็ขยายตัวหรือพ่นสสารและพลังงานออกมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกับการระเบิดครั้งใหญ่ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วทีนี้ลองย้อนกลับไปดูคุณสมบัติของหลุมขาวที่เราคุยกันเมื่อกี้สิครับ หลุมขาวคือสิ่งที่พ่นหรือขับไล่สสารและพลังงานออกมาอย่างมหาศาลและไม่สามารถเข้าไปได้
อุ๊ย นี่มันเหมือนกับบิ๊กแบงเลยนะคะคุณโอ๊ต
นั่นแหละครับคุณฝน นักฟิสิกส์บางคนจึงเสนอแนวคิดว่า Big Bang อาจจะเป็นหลุมขาวขนาดยักษ์ครับ
หมายความว่าจักรวาลของเราทั้งหมดกำลังถูกพ่นออกมาจากหลุมขาวเหรอคะ
เป็นแนวคิดที่น่าทึ่งใช่ไหมครับคุณฝน ตามทฤษฎีนี้ Big Bang อาจจะเป็นขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมขาวครับ ซึ่งเป็นจุดที่สสารและพลังงานทั้งหมดในจักรวาลของเราถูกผลักดันออกมาสู่การดำรงอยู่ครับ แนวคิดนี้ช่วยแก้ปัญหาบางอย่างที่ทฤษฎี Big Bang แบบดั้งเดิมยังไม่สามารถอธิบายได้ เช่น อะไรอยู่ก่อน Big Bang หรืออะไรคือแหล่งกำเนิดของสสารและพลังงานนั้น
ถ้าบิ๊กแบงคือหลุมขาว มันก็เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ก่อนที่จะพ่นจักรวาลของเราออกมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณฝน แนวคิดนี้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่ว่า จักรวาลของเราอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาลคู่ขนาน Parallel Universe ที่เป็นผลผลิตจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมิติอื่นครับ ผมว่าทฤษฎีนี้มันทำให้เรามอง Big Bang ในมุมที่แตกต่างออกไปเลยนะครับ จากที่เคยคิดว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ไม่มีอะไรอยู่ก่อนหน้า มันกลับกลายเป็นทางออกของอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นอีกครับ มันทำให้รู้สึกว่าจักรวาลเรานี่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคุณฝน
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เหมือนกับเรากำลังอยู่ในฟองสบู่ที่ถูกพ่นออกมาจากอะไรบางอย่างเลยนะคะ แล้วถ้าหลุมขาวเกี่ยวข้องกับบิ๊กแบงขนาดนี้ทำไมเราถึงยังไม่เคยเห็นมันเลยล่ะคะ
นั่นแหละครับคุณฝน นี่คือความท้าทายที่สำคัญที่สุดของแนวคิดหลุมขาวครับ ช่วงที่ 4 ทำไมเราถึงยังไม่เคยเห็นหลุมขาว แม้ว่าหลุมขาวจะดูน่าตื่นเต้น และสมเหตุสมผลในทางทฤษฎี แต่ในความเป็นจริง เรายังไม่เคยมีหลักฐานการสังเกตการณ์ที่ยืนยันการมีอยู่ของมันเลยครับ
ทำไมล่ะคะคุณโอ๊ต ถ้ามันพ่นสสารและพลังงานออกมาอย่างมหาศาล เราก็น่าจะเห็นมันได้ง่าย ๆ สิคะ
นั่นแหละครับคุณฝน นี่คือความท้าทายครับ มีเหตุผลหลายประการที่ทำให้หลุมขาวยังคงเป็นเพียงแนวคิดทางทฤษฎีเท่านั้นครับ 1. มันไม่เสถียร unstable ตามการคำนวณทางฟิสิกส์ หลุมขาวนั้นไม่เสถียรอย่างยิ่งครับ ทันทีที่มันก่อตัวขึ้น ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร หรือทันทีที่มันเริ่มพ่นสสารและพลังงานออกมา มันก็จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว หรือสลายไปในทันทีครับ
อ้าว ถ้ามันยุบตัวไปเร็วขนาดนั้น เราก็ไม่มีทางเห็นมันได้เลยสิคะ
ใช่ครับคุณฝน มันอาจจะเกิดขึ้นและหายไปในพริบตาเดียว เร็วกว่าที่เราจะตรวจจับด้วยเครื่องมือใด ๆ ครับ เหมือนกับฟองสบู่ที่แตกออกในทันทีที่เราเป่ามันออกมาครับ 2. ไม่สามารถก่อตัวขึ้นได้ในจักรวาลปัจจุบัน อย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะครับว่า หลุมขาวไม่สามารถก่อตัวขึ้นจากการยุบตัวของดาวฤกษ์เหมือนหลุมดำครับ หลุมดำเกิดจากการที่ดาวฤกษ์มวลมหาศาล ยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงของตัวเองครับ แต่หลุมขาวนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างออกไป ซึ่งยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรในจักรวาลปัจจุบันครับ
ก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะมีตามสมการ แต่ไม่มีกระบวนการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในจักรวาลที่เราอยู่ตอนนี้ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณฝน มันเหมือนกับว่าสมการอนุญาตให้มันมีอยู่ แต่ธรรมชาติไม่ได้มีกลไกที่จะสร้างมันขึ้นมาครับ 3. หลักฐานการสังเกตการณ์ที่ยังไม่มี แม้จะมีนักฟิสิกส์บางคนพยายามมองหาสัญญาณที่อาจจะบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของหลุมขาว เช่น การระเบิดของรังสีแกมมาที่รุนแรงผิดปกติ ซึ่งอาจจะเป็นการพ่นสสารและพลังงานออกมาจากหลุมขาวที่กำลังยุบตัว แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนพอ
ผมว่ามันเหมือนกับเรากำลังตามหาสัตว์ในตำนานนะครับคุณฝน มีคำบอกเล่า มีภาพวาด แต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลย แต่การตามหานี่แหละครับ ที่ทำให้วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า เพราะมันผลักดันให้เราคิดค้นเครื่องมือใหม่ๆ และทฤษฎีใหม่ๆ เพื่อทำความเข้าใจจักรวาลครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต แม้จะยังไม่เห็น แต่การมีอยู่ของแนวคิดนี้ก็ทำให้จักรวาลเราน่าตื่นเต้นขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วถ้ามันมีอยู่จริง มันจะเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์อื่น ๆ ในอวกาศได้ยังไงบ้างคะ
ช่วงที่ 5 หลุมขาวกับรูหนอน ประตูสู่การเดินทางข้ามมิติ นี่คือส่วนที่หลายคนน่าจะชอบครับคุณฝน เพราะมันเชื่อมโยงหลุมขาวเข้ากับแนวคิดที่น่าทึ่งอย่างรูหนอน และความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามมิติ หรือเดินทางข้ามเวลาครับ
โอ้โห นี่มันเหมือนในหนังไซไฟเลยนะคะคุณโอ๊ต รูหนอนนี่คือทางลัดในจักรวาลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณฝน รูหนอนหรือที่เรียกว่าสะพานไอน์สไตน์โรเซนไอน์สไตน์โรเซนคือแนวคิดทางทฤษฎีที่เสนอว่ามันอาจจะเป็นอุโมงค์หรือทางลัดในโครงสร้างของอวกาศเวลา ที่เชื่อมโยงสองจุดที่ห่างไกลกันมากในจักรวาลเข้าด้วยกันครับ ลองจินตนาการว่าจักรวาลเป็นแผ่นกระดาษแบนๆครับ ถ้าคุณอยากไปจากจุด A ไปจุด B ที่อยู่ไกลกันมากๆ คุณก็ต้องเดินไปตามพื้นผิวกระดาษใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณพับกระดาษให้จุด A กับจุด B มาชนกัน แล้วเจาะรูทะลุ คุณก็สามารถเดินทางจาก A ไป B ได้ทันทีครับ นั่นแหละครับคือแนวคิดของรูหนอน
โอ้โห นี่มันสุดยอดไปเลยค่ะคุณโอ๊ต แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหลุมขาวล่ะคะ
นั่นแหละครับ ตามทฤษฎีบางอย่าง หลุมดำและหลุมขาวอาจจะเป็นปลายทางของรูหนอนครับ ลองจินตนาการว่า หลุมดำคือทางเข้าของรูหนอน คุณสามารถเดินทางเข้าไปในหลุมดำได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับคุณนะครับ เพราะแรงโน้มถ่วงมันมหาศาล หลุมขาวคือทางออกของรูหนอน และเมื่อคุณเดินทางผ่านรูหนอนไปแล้ว คุณก็จะถูกพ่นออกมาจากหลุมขาวอีกด้านหนึ่งครับ
หมายความว่าถ้าเรากระโดดเข้าไปในหลุมดำ เราอาจจะโผล่ออกมาอีกด้านหนึ่งในจักรวาลอื่น หรือแม้กระทั่งในเวลาอื่นเลยเหรอคะ
เป็นแนวคิดที่น่าทึ่งใช่ไหมครับคุณฝน ทฤษฎีนี้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามจักรวาล หรือเดินทางข้ามเวลาครับ อย่างไรก็ตาม รูหนอนก็ยังเป็นเพียงแนวคิดทางทฤษฎีเช่นกันครับ และถ้ามันมีอยู่จริง มันก็อาจจะไม่เสถียรอย่างยิ่ง และอาจจะยุบตัวลงทันทีที่อะไรบางอย่างพยายามเดินทางผ่านมันไปครับ
ฟังดูแล้วก็ทั้งน่าตื่นเต้นและน่าผิดหวังไปพร้อมๆ กันเลยนะคะคุณโอ๊ต เหมือนกับว่ามีประตูวิเศษอยู่ตรงหน้า แต่เราไม่สามารถเปิดมันได้เลย
ผมว่าแนวคิดเรื่องรูหนอนที่เชื่อมหลุมดำกับหลุมขาวนี่ มันเป็นอะไรที่โรแมนติกมากๆเลยนะครับคุณฝน
มันทำให้เรารู้สึกว่าจักรวาลนี้ไม่ได้มีแค่ที่เราเห็น แต่ยังมีมิติและความเป็นไปได้อีกมากมายที่เรายังไม่เข้าใจครับ แม้จะยังเป็นแค่ทฤษฎี แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจชั้นดีให้กับนักวิทยาศาสตร์ และนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์เลยครับ
เห็นด้วยค่ะคุณโอ๊ต มันทำให้เราจินตนาการถึงการผจญภัยในอวกาศที่ไม่รู้จบเลยค่ะ แล้วนอกจากทฤษฎีเหล่านี้แล้ว หลุมขาวยังมีนัยยะอะไรอีกบ้างไหมคะ
ช่วงที่ 6 ข้อจำกัดและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลุมขาว คุณฝนครับ แม้ว่าหลุมขาวจะน่าตื่นเต้น แต่เราก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดและความเข้าใจผิดบางอย่างเกี่ยวกับมันด้วยนะครับ เพื่อให้เรามองมันในมุมมองที่ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต บางทีข้อมูลที่ได้ยินมาก็อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ ข้อจำกัดหลักๆ คือ 1. เป็นเพียงแนวคิดทางทฤษฎีเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ หลุมขาวเป็นเพียงแนวคิดทางคณิตศาสตร์ หรือแนวคิดทางทฤษฎีที่ได้จากสมการของไอน์สไตน์เท่านั้นครับ ยังไม่มีหลักฐานการสังเกตการใด ๆ ที่ยืนยันการมีอยู่ของมันครับ
ก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่สมการบอกว่ามีได้ แต่ธรรมชาติยังไม่แสดงให้เราเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณฝน แตกต่างจากหลุมดำที่เรามีหลักฐานการสังเกตการมากมาย เช่น การตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงจากการรวมตัวของหลุมดำ หรือภาพถ่ายของหลุมดำจากกล้องโทรทรรศน์ Event Horizon Telescope ครับ 2. ความไม่เสถียรทำให้สังเกตได้ยาก อย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะครับว่า หลุมขาวนั้นไม่เสถียรอย่างยิ่งครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันก็จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว หรือสลายไปในทันที ทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะสังเกตการมันได้เลยครับ
ก็เหมือนกับว่ามันเป็นแสงวาบที่ปรากฏขึ้นแล้วก็หายไปในพริบตาเลยนะคะ
ใช่ครับคุณฝน และนั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการค้นหาหลุมขาวครับ 3. ไม่สามารถเข้าไปได้ แม้ว่าในนิยายวิทยาศาสตร์จะมีการจินตนาการว่าสามารถเดินทางเข้าไปในหลุมขาวได้ แต่ตามทฤษฎีแล้ว คุณไม่สามารถเข้าไปในหลุมขาวได้เลยครับ เพราะมันกำลังพ่นทุกสิ่งทุกอย่างออกมาครับ
ก็เหมือนกับว่ามันเป็นประตูทางออกที่ไม่มีประตูทางเข้าเลยนะคะ
ใช่ครับคุณฝน และนี่คือข้อแตกต่างที่สำคัญจากหลุมดำที่สามารถเดินทางเข้าไปได้ครับ 4. ไม่ได้หมายถึงจักรวาลคู่ขนานโดยตรง แม้ว่าแนวคิดของหลุมขาวจะถูกเชื่อมโยงกับรูหนอน และความเป็นไปได้ของจักรวาลคู่ขนาน แต่ก็ต้องเข้าใจว่านี่เป็นเพียงการตีความ หรือการขยายแนวคิดทางทฤษฎีเท่านั้นครับ ยังไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่ยืนยันว่ารูหนอนมีอยู่จริง หรือว่ามันจะนำไปสู่จักรวาลอื่นได้ครับ ผมว่าสิ่งสำคัญคือการแยกแยะระหว่างวิทยาศาสตร์ กับนิยายวิทยาศาสตร์นะครับคุณฝน
วิทยาศาสตร์คือการค้นหาความจริงจากหลักฐานและการทดลอง ส่วนนิยายวิทยาศาสตร์ คือการใช้จินตนาการบนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ครับ ทั้งสองอย่างมีคุณค่าในตัวเอง แต่ก็ไม่ควรนำมาปะปนกันครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต การเข้าใจข้อจำกัดเหล่านี้จะทำให้เราชื่นชมความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ได้มากขึ้น โดยไม่หลงไปกับข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ค่ะ
ใช่ครับคุณฝน และนี่แหละคือความงามของการเรียนรู้ครับ การที่เรายอมรับว่าเรายังไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาคำตอบใหม่ๆครับ ช่วงที่ 7 อนาคตของการค้นหาหลุมขาว คุณฝนครับ แม้ว่าหลุมขาวยังคงเป็นปริศนา แต่การค้นหาคำตอบเกี่ยวกับมัน ก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ นักฟิสิกส์ยังคงศึกษาและพัฒนาทฤษฎีใหม่ๆ เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดนี้ครับ
แล้วในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เห็นหลุมขาวจริงๆไหมคะคุณโอ๊ต
นั่นคือคำถามที่น่าสนใจครับคุณฝน แม้จะยาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ 1. การพัฒนาทฤษฎีโน้มถ่วงควอนตัม อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์นั้น ไม่สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลได้ โดยเฉพาะในสภาวะสุดขั้วอย่างจุดศูนย์กลางของหลุมดำหรือจุดเริ่มต้นของบิ๊กแบงครับ นักฟิสิกส์กำลังพยายามพัฒนาทฤษฎีโน้มถ่วงควอนตัม Quantum Gravity ซึ่งเป็นทฤษฎีที่จะรวมทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเข้ากับกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายโลกของอนุภาคขนาดเล็กมากๆครับ
เหมือนกับว่าเรากำลังพยายามสร้างทฤษฎีเดียวที่อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณฝน และถ้าทฤษฎีโน้มถ่วงควอนตัมสำเร็จ มันอาจจะให้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับธรรมชาติของหลุมดำ หลุมขาว และจุดกำเนิดของจักรวาลครับ บางทีมันอาจจะบอกเราว่า หลุมขาวสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร หรือมันอาจจะบอกว่าหลุมขาวไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้ครับ 2. การสังเกตการคลื่นความโน้มถ่วง การตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วง ซึ่งเป็นการสั่นสะเทือนของอวกาศเวลาที่เกิดจากเหตุการณ์รุนแรงในอวกาศ เช่น การรวมตัวของหลุมดำ ได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ ให้เราได้ศึกษาจักรวาลครับ ในอนาคต เครื่องตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น อาจจะสามารถตรวจจับสัญญาณที่ผิดปกติ ซึ่งอาจจะบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของหลุมขาวได้ครับ เช่น การระเบิดของพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อื่น ๆ ครับ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่าเรากำลังมีหูที่สามารถฟังเสียงของจักรวาลได้เลยนะคะ
ใช่ครับคุณฝน และยิ่งเรามีเครื่องมือที่ดีขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะค้นพบสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่าเรากำลังมีหูที่สามารถฟังเสียงของจักรวาลได้เลยนะคะ
ใช่ครับคุณฝน และยิ่งเรามีเครื่องมือที่ดีขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะค้นพบสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ
3. การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์
นักฟิสิกส์ยังคงใช้คอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง ในการจำลองพฤติกรรมของหลุมดำ หลุมขาว และโครงสร้างของอวกาศเวลาภายใต้สภาวะสุดขั้วครับ การจำลองเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจปรากฏการณ์นี้ได้ดีขึ้น และช่วยในการคาดการณ์ว่าเราควรจะมองหาสัญญาณอะไรในจักรวาลครับ ผมว่ามันน่าตื่นเต้นนะครับคุณฝน ที่เรากำลังอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนได้ และความรู้ของเราเกี่ยวกับจักรวาลก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต การเดินทางของมนุษย์ในการค้นหาคำตอบในจักรวาลนี่ไม่วันสิ้นสุดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับคุณฝน และหลุมขาวก็เป็นหนึ่งในปริศนาที่ยังคงรอการไขคำตอบครับ
คุณผู้ฟังครับ ตลอดรายการเราได้พูดคุยถึง หลุมขาว แนวคิดที่ยังคงเป็นปริศนา และท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต เราได้สำรวจว่าหลุมขาวคืออะไร ทำไมมันถึงเป็นขั้วตรงข้ามของหลุมดำ และทฤษฎีสุดล้ำที่เชื่อมโยงมันเข้ากับจุดกำเนิดของจักรวาล และความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามมิติค่ะ
แม้ว่าหลุมขาวยังคงเป็นเพียงแนวคิดทางทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ แต่การมีอยู่ของมันก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับนักวิทยาศาสตร์ ในการค้นหาคำตอบ และผลักดันขีดจำกัดของความรู้ของเราครับ
เหมือนกับว่าจักรวาลนี้มีกล่องปริศนาที่รอให้เราเปิดออกอยู่เสมอเลยนะคะคุณโอ๊ต และหลุมขาวก็เป็นหนึ่งในกล่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดค่ะ
ใช่เลยครับคุณฝน และไม่ว่าหลุมขาวจะมีอยู่จริงหรือไม่ก็ตาม การที่เราได้เรียนรู้และจินตนาการถึงมัน ก็ทำให้เราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ และความซับซ้อนของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ครับ
หวังว่าเรื่องเล่าก่อนนอนในค่ำคืนนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้มองจักรวาลด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป และหลับฝันดีไปกับเรื่องราวของหลุมขาว ประตูสู่จักรวาลที่ยังไม่ถูกค้นพบนะคะ
คืนนี้ผมโอ๊ตครับ
และฝนค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีค่ำคืนที่สงบ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ